คุณผู้ชมคะหลังจากที่คุณลุงเสียงทองนะคะพาเมย์ไปชมขั้นตอนการผลิตในขั้นต่างๆแล้วตอนนี้ค่ะต้องขอตัวคุณลุงนะคะมาพูดถึงรายละเอียดของการจัดจำหน่ายบ้างแล้วแหละว่าตอนนี้ปลาส้มของคุณลุงเนี่ยขายดีทั่วลพบุรีแน่นอน
ครับผม
ในประเทศก็ขายดีอย่างนี้แล้วความต้องการของตลาดเนี่ยที่สูงมากขึ้นเนี่ยคุณลุงผลิตทันเหรือคะในกลุ่มนี้ไม่กี่คน
ครับผม ครับผม ในกลุ่มนี้มี 11 คน
ค่ะ
ครับผมเฉพาะที่เป็นสมาชิกในวิสาหกิจชุมชนแต่ลูกจ้าง
ค่ะ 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 อืม
ที่มาช่วยผลิตนี้ก็จะเป็นกลุ่มชาวบ้านกลุ่มแม่บ้านที่ว่างจากงานก็จะมาช่วยบางอย่างก็เป็นงานเหมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างเช่นปลาส้มปลาตะเพียนแบบนี้นะครับผม
ไหนๆคุณลุงให้เมย์ดูใช่ไหมคะเรามาคุยกันสองคน
อย่างปลาส้มปลาตะเพียนเนี้ย
ค่ะ
การขอดเกล็ดปลาเราก็จ้างเป็นกิโล
อ๋อคือแปลว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยเข้าใจแล้วคุณลุงจะจ้างมาอันนี้ก็ขอดเกล็ดปลา
นะครับเป็นกิโล ครับผม
มาปลาสำเร็จมาแล้วแหละแล้วที่เหลือเรามาทำต่อ
ใช่ใช่ แล้วก็เอามาหมัก
ค่ะ
ส่วนวิธีการหมักการผลิตนี้เราจะ
อืม
ทำเอง
ใช่อ๋อที่เหมือนที่เราเห็นในขั้นตอนการผลิตนะที่เราไปถ่ายมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับผม
นะคะตรงนั้นเองคุณลุงคะนอกจากนี้เองคุณลุงจำหน่ายที่ไหนบ้างแต่ละอย่างเนี่ยเห็นว่าบอกว่าจำหน่ายคนละพื้นที่กันหมดเลย
อ๋อครับผม
แบบนี้เราจะวางขายที่ไหน
ถ้าลักษณะแบบนี้จะต้องวางขายวางจำหน่ายตามแหล่งท่องเที่ยว
ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ แหล่งท่องเที่ยว
เพราะว่าจะเป็นของฝากของดีบ้านหมี่ของเมืองลพบุรีครับผม
เพราะว่าแพคเกจจิ้งคือดูสวยงามแล้วแหละแล้วก็ปลาเป็นตัวๆแบบนี้
ครับผม ครับผมอันนี้จะขายดีมาก
นะคะของฝากของดี ขายดีมากแต่ก็
ครับผมเพราะ
ทำดูดีนะคะสวยงาม
ครับผม
อ่ะมาเสร็จอย่างนี้เห็นใบตองที่คุณลุงสิงห์ทองบอกว่าโลละ10 บาทแล้วตอนนี้แล้วใบตองล่ะคะเหมือนขายยังไงแบบนี้ถ้าแพ็กเกจแบบนี้
ครับผม อ๋ออันนี้เป็น เอกลักษณ์ของปลาส้มฟักของอำเภอบ้านหมี่เลยเริ่มต้นเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทำกันมานาน
ค่ะ ค่ะคือแบบนี้เลยนะแบบดั้งเดิม
นะครับครับเริ่มดั้งเดิมเลยฮะนี่เป็นดั้งเดิมแล้วก็เป็นสูตรดั้งเดิม
ที่ฟักมาคือที่สับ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 มานะคะ
ของอำเภอบ้านหมี่ ใช่ครับผม แล้วก็มาพัฒนาการผลิตกระบวนการผลิตต่างๆจนมาตั้งกระทั่งปัจจุบันอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
แรงงานใช้แรงงานห่อโดยการจ้างเห
อ๋อ จ้างเหมา
มาร้อยละ25 บาท
อ๋อ
ครับใบตองก็จ้างคนตัดโล10
เข้าใจแล้วเนี่ย
บาทเขาก็มาก็ตัดมาให้
เหมือนสมัยก่อนนะก็คือแบบว่าทำไว้แบบพอกินพอใช้พอคำนะเล็กๆน้อยๆแบบนี้แล้วพอมาด้านหลังคุณลุงบอกว่าตอนนี้แบบนี้ขายดีมากคุณผู้ชมคะอย่างนี้คือ
ครับผม ครับผมครับผม อันนี้เป็นส้มฟักก้อนนะครับ
ค่ะ
คือแม่ค้าตามตลาดสดเนี่ยนะฮะทุกแห่งเนี่ยเขาจะนิยมสั่งไปทีละ100
ค่ะ ค่ะ
ก้อนอะไรนั้นแล้ว
แล้วเขาไปปรุงอาหารยังไงคะคุณลุง
เขาก็เอาไปหั่นขาย เป็นถุงละ10 บาท10 บาทใส่เครื่องเคียงก็มีขิง นะมีขิงสดมีต้นหอมมีพริกขี้หนูอะไรเงี้ยเขาจะแพ็คเป็นถุงเป็นถุงถุงละ10
ค่ะ
บาท10 บาทเอาไปเล่ขายรถเล่จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์เล่อะไรอย่างเงี้ยนะไปตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยอันนี้จะดีมาก
อ๋อ แล้วมันต้องไปทอดไปอะไรเงี้ย
นะเขาก็บางทีเขาก็ไปรับประทานดิบๆบางคนก็เอาไปทอด
อ๋อดิบๆก็ทานได้เหรอคะ
แล้วแต่ ทานได้ครับเพราะว่า
เหมือนแหนมเหมือนอะไรเงี้ยป่ะคะ
ทำเหมือนแหนมก็เป็นแหนมปลา
อ๋อเป็นแหนมปลา
ลักษณะเหมือนกับแหนมปลาเท่านั้นเอง
อ๋อเข้าใจแล้วซื้อเป็นก้อนๆแล้วก็ไปใส่เครื่องปรุง
ครับผม ครับผม
ขายเป็นถุงเล็กๆอันนี้ของอ่ะมาอีกคุณลุงขาคุณลุงสิงห์ทองคะอันนี้ล่ะคะแบบนี้อันนี้ก็สวยงามนะคล้ายๆกับอันนี้อ่ะ
ครับ อันนี้ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะฮะแต่ว่าอันนี้จะเป็นของฝากที่นิยมกันเพราะเก็บง่ายรักษาง่าย
ทั้งหมดเนื้อเดียว อืม
นะครับแล้วก็รับประทานง่ายวิธีการรับประทานก็คือทอดทั้งแผ่น
ค่ะ ค่ะ
ทอดแล้วถึงเอาไปหั่นนะครับ แล้วไม่ใช่หั่นแล้วถึงเอาไปทอด
ค่ะเพราะอะไรคะคุณลุง
ฮะเพราะว่าถ้าหั่นแล้วเอาไปทอดมันจะแข็ง
อืม
มันจะไม่นั่น มันจะไม่อร่อย
ต้องเหมือนกรอบนอกนุ่มในนะ
ครับผมทีนี้เรา
ค่ะ ทอดก่อนทอดก่อน
ทอดก่อนแล้วก็เอาไปหั่น ครับไปหั่นแล้วมันจะกรอบนอกนุ่มใน
นุ่มในนี่เป็นเคล็ดลับนะคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมนะคะเห็นว่ามันแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะตัดชิ้นเล็กๆไม่เอา
ครับผมเป็นเคล็ดลับ ครับผม
ลุงสิงห์ทองบอกทอดทั้งแผ่นเลยค่ะแล้วค่อยหั่นนะคะ
ครับผม
มาถึงแบบนี้ค่ะแบบนี้
แบบนี้จะนิยมกันเอาไปทอดตามตลาดนัด
นุ่ม ค่ะ
จะมีแม่ค้าตามตลาดนัดต่างๆ
ค่ะ เหมือนแหนมเลยค่ะ
ใช่ฮะเอาไปขายแท่งละ10
ค่ะ
ถึง 13 บาทถ้าในกรุงเทพ 13 บาท
10 ถึง 13 บาท ค่ะ
นะแท่งหนึ่งเขาเอาไปทอดขายใช่ใช่บวกค่าเดินทางด้วย
บวกค่าเดินทางจากลพบุรี 3 บาท ค่ะ
อันนี้ก็จะผลิตให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นแม่ค้าตลาดนัด
ค่ะ ค่ะ
เอาไปขายตามตลาดนัดตัวนี้นะครับ
ค่ะ คุณลุงค่ะทั้งหมดเนี่ยใช้เนื้อปลาชนิดเดียวกันหมดเลยไหมคะ
ครับจะใช้ปลานวลจันทร์ครับกับปลายี่สกครับผม
ปลานวลจันทร์ สองชนิด
สองชนิดปลาชนิดอื่นไม่ทำเลยครับเพราะว่ามันจะขาวแล้วเนื้อมันจะไม่เหนียวนุ่มเนื้อมันก็จะเหนียวเหมือนกับปลากรายนะครับ
อ๋อ อ๋อแปลว่านี่คือลองมาหลายเนื้อแล้ว
ครับลองมาหลายเนื้อ
สรุปว่าสองเนื้อนี้ดีสุด
สองเนื้อครับ
ค่ะ
ถ้าปลาช่อนก็ยังเคยทำนอกจากแพงแล้วก็ยังทำให้เนื้อมันแข็ง
ค่ะภูมิปัญญาพื้นบ้านแบบนี้คุณลุงสิงห์ทองสืบทอดมาจากใครคะ
สืบทอดมาจาก นะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่
คือทำมาหมดเลย
ครับผมที่เขานี่
ค่ะ
ที่เขาทำกันมาสมัยก่อน
ค่ะ
มันมีสาเหตุ
ค่ะยังไงคะ
ที่ผมจะต้องลงไปสืบค้น นะโดยการได้รับมอบหมาย
ค่ะ
จากทางเมื่อก่อนที่ผมเป็นครูเนาะ
เป็นข้าราชการนะที่รับผิดชอบมอบหมาย
เป็นข้าราชการครู รับผิดชอบในการส่งเสริมให้ลงไปทำตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปสืบค้นภูมิปัญญาท้องถิ่นมาก็เลยไปสืบค้นเอาตัวนี้มา
ก็ได้มา
ครับแล้วก็เอามาพัฒนา
ในช่วงแรกที่คุณลุงเล่ามานะที่บอกมา
ใช่ครับผม
คุณลุงคะเมย์อยากทราบว่าในการออกบูธเนี่ยแน่นอนว่าเวลาใครมีสินค้าโอทอปเนี่ย
ครับ
เมืองทองธานีเนี่ยแน่นอนต้องไปอยู่แล้ว
ครับผมต้องไปอยู่แล้ว
อันนี้เรารู้กันแต่ที่อื่นนะคะคุณลุงสิงห์ทองมีการออกบูธที่ไหนบ้างไหมคะ
ครับ อ๋อก็
นอกจากเมืองทองธานีนะอันนั้นถิ่นใหญ่ๆเอาถิ่นแบบกระจายที่ไหนบ้างคะ
ครับผม ก็ตามงาน
งานที่ไหนบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับทางงานเทศกาลต่างๆ
ค่ะ
เช่นงานกาชาดจังหวัดแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ไปก็จะมีคนมารับไปจำหน่ายเช่นงานเทศกาลกินปลาจังหวัดสิงห์บุรี
ค่ะ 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 ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่างาน
อ๋อ
โอทอปของโคกสำโรงหรืองานกาชาดที่ของ
ค่ะ
ลพบุรีของจังหวัด
แล้วคุณลุงเคยข้ามถิ่นแบบว่าไปงานโอทอปของต่างพื้นที่ไหมเช่นภาคอื่นนะเหนืออีสานกลางใต้เนี่ยค่ะ
โอ้เคยไปครับผม เคยครับ คือเมื่อก่อนนี้เดินสาย <laughs> เริ่มต้นเนี่ยฮะก่อนที่จะรู้ครับครับเมื่อฮะเดินสายเลยครับผม
หมดประกวดนางงามเลยนะเดินสาย ค่ะเดินสายเลย
เดินสายก็คือไปราชบุรีออกจากราชบุรีไปเพชรบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากเพชรบุรีก็จะมีงานตลอด
อ๋อแปลว่าไล่ไปเลยจังหวัด
นะครับ ใช่ฮะแล้วไปที่ประจวบ
ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ประจวบ7 วันนะครับเสร็จแล้วก็ตีขึ้นมาชัยภูมิ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเลยเข้าไปขอนแก่นมหาสารคามอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ถึงอุดรนะคือเกือบทั่วทั้งภาคนะฮะทางแล้วก็ไปทางนี้ก็ไปทางลำปาง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็น่านเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนครสวรรค์
ภาคไหน ที่ชอบปลาส้มของคุณลุงมากที่สุด มันต้องมีบางจังหวัดที่ชอบแบบชอบมากชอบน้อยที่ไหนขายดีคะถ้านอกพื้นที่นะ
ครับ ถ้านอกพื้นที่นอกจากลพบุรีเนี่ยนะครับที่ไปขายในที่ราชบุรี
นอกลพบุรี อ่าฮะค่ะ
นะเพชรบุรีประจวบ
เขาฮิตกันเลย
ฮะเขาชอบผมถามว่าทำไมถึงชอบเขาบอกเขาเบื่อปลาทะเล
ค่ะ อ๋อ
เขาเบื่อปลาทะเล
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเขาชอบปลาน้ำจืดว่างั้นว่าขายดีแต่ถ้าอีสานก็บอกว่าของเขาก็มี
ขายดีปลาน้ำจืด ใช่ใช่ปลาส้มแต่ละพื้นที่ใช่ไหมคะ
ฮะของเขาก็มีแต่ว่ารสชาติก็จะไม่เหมือนกัน
เขาบอกเนื้อปลาไม่เหมือนกันวิธีหมักอะไรก็จะไม่เหมือนกัน
ครับเนื้อปลาก็เหมือนกัน ครับผม
ของคุณลุงสิงห์ทองรสชาติออกแบบไหน
ก็จะ
รสชาติไหนนำ
รสชาติมันต้องเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่ม
มีรสเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวนำ
ครับเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำอ่ะ
นะหวานนิดๆเค็มหน่อยๆอะไรเงี้ยไม่เค็มจัด
คุณลุงค่ะน้ำลายไหลค่ะหิวเนี่ยคุณลุงอยากคุณลุงทอดได้ทานตอนนี้เลยคุณลุงค่ะนอกจากนี้เองค่ะในการออกบูธแต่ละครั้งเนี่ยแล้วเวลาเราออกบูธเนี่ย
ครับผม <laughs> ได้ครับ ครับ
มีคนที่แบบมาขอขายต่อไหมแบบขอแบบคุณลุงสิงห์ทองขอรับไปขายเถอะมีไหมคะ
ฮะมันก็จะมีคนมา
นอกจากคนซื้อมีแน่นอน
มีคนซื้อก็จะมีคนมาติดต่อว่าถ้าอยากจะขายอย่าง
อ่า ตัวแทนขาย
ตัวแทนขายของแต่ละจังหวัดเนี่ยนะฮะก็มีมาก็มารับไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ส่วนมากแล้วเราจะส่ง อย่างโคราชนี้เราก็ส่งทางนครชัยทัวร์
ค่ะ
ทาง
อ่า
กรุงเทพทีนี้ที่กรุงเทพลูกค้าเยอะ
ค่ะ
ลูกค้าเยอะก็จะส่งทางรถไฟ ทางเชียงใหม่พิจิตรอะไรเงี้ยจะส่งทางรถไฟไปเขาก็จะมารับที่สถานีรถไฟแล้วก็เอาไปจำหน่ายตามตลาดสดเขาอะไรหรือ
ค่ะ ค่ะ